นะคะหยิบขึ้นมานะคะ ถ้าหนึ่งถึงสิบไม่มาถือว่าสละสิทธิ์นะคะ
ยัดยัดยัดหนึ่งหอดสีของมันโดน
เออ
หาผู้อื่นอยากได้เอาหอดสามกับพ่อ
โอเค เลขศูนย์ สอง แปด เก้า
อันห้องนี้นี่บอกก่อนเดี๋ยวนี้
ศูนย์สองแปดเก้า
ศูนย์สองแปดเก้ามีไหมครับ
มีบ่
เอาไปจะเฝ้าอะไรเห็น
แต่มีหรอเฝ้าแดนเลยเด้อ
ตายกระซุ่มไปเหี่ยวบัดใส่ส่งน้ำกับว่าท่านเลยเดี๋ยวนี้
นับบอ
นับ
ศูนย์สองแปดเก้านับหนึ่ง ศูนย์สองแปดเก้านับสอง
แม่นบ่
ศูนย์สองแปดเก้านับสามสละสิทธิ์ครับ
สละสิทธิ์เป็นบ่นี่เพิ่นบ่มีผู้มา
สละสิทธิ์เด้อแลนมาบ่ได้แล้วเด้อเพราะว่านับสามแล้ว
เอา
มาให้คุณพ่อจับไหมค่ะ
จะไปผู้ยังมีลุ้นเด้อใจเย็นๆเด้อ
ไม่ยายนึงปวดเหี่ยวห้องจิตตายบ่กล้าไปยันว่าท่านจับสลาก
ไปเงี้ยวเนี่ยก็ดีเด้อเงี้ยวจะหยอด
เหี่ยวแตกสะกอนซะเนาะ
เอาเลขที่ออก
ศูนย์ หก สอง ห้า
ศูนย์
ศูนย์หกสองห้า
เออเออเออไปตรวจไปตรวจ
ไหนล่ะ
ใส่ละเว้ย
โอ้ยดีจะได้เฮียเราบ่
แม่ยังล่ะ โอ้ย
โอ้ยเกือบกับว่าเอา
แม่นบ่ล่ะ
พี่พี่ขออยู่พี่ขออยู่พี่
เฮ้ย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 
อ๋อพุทธพี่ โอ้ยลมใจก่อน
เป็นตะเลียงหัวเป็นบ่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเล่าน่ะ
ฟังแน่โอ้ยแล้วสีซองซะดอก
ในเงินดิจิตอลก็บ่ดีใจมันนี่สูง
แม่นอยู่บ่ เบิ่งเด้อแม่ศูนย์
อ่า
หก สองห้าแม่นอีหลี
เดี๋ยวจะมาอาจารย์นวัตตีเต้นสักวันขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว่าต้องเรียกหัวนะเพราะเป็นหางเครื่องซักที่เอลดีปัน
เดี๋ยวต่อเป็นกัน
เจ้าอยู่บ้านไหน
เออตรง
โอ้ยฟังก่อนดิ ฟังในห้อง
ไม่ได้ใจ
อยู่บ้านไหน
บัตรเลียน ลูกผู้ใด ลูกพญาทิต พญาทิตเอ้ยไปเกี่ยวใหญ่งัวเด้อ
เอาแล้วสิบ่เกี่ยวซะบ่
อ่ะเดี๋ยวติดติดต่อหลังเวทีเนาะ
ไปติดต่อต๊อกน้อยหรือนี่ลุยนะคะ
มากับเราเลย
โอเคอ่ะมา
ไปหลังเวทีนะ